ระบำเครื่องสานทอง เป็นนวัตกรรมทางการศึกษา วิชานาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นการแสดงที่คิดประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ตามแนวทางของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ต้องการให้การจัดการศึกษามีความสอดคล้องกับสภาพของท้องถิ่น และอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ด้วยเหตุดังกล่าว ผู้รายงานในฐานะครูผู้สอนนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษา จึงทำการสำรวจภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่มีความเหมาะสมและสามารถบูรณาการเข้ากับนาฏศิลป์ได้ ซึ่งพบว่าภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมคือ งานหัตถกรรมการสานเส้นทองเหลืองเป็นของใช้ต่างๆ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสวยงาม โดดเด่น และได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่น หนึ่งในห้าชนิดของจังหวัดฉะเชิงเทรา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดังนั้นผู้รายงานจึงทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาและการผลิตผลงานจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นผู้ผลิตสองท่านคือ คุณวนิตย์ ธรรมประทีป ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายแรก ทำให้ทราบถึงความเป็นมาจากการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นของการสานไม้ไผ่มารวมกับประสบการณ์งานด้านทองเหลืองที่ทำเป็นชุดน้ำชา กาแฟ จาน ถาด มาคิดทำผลิตภัณฑ์ทองเหลืองในรูปแบบใหม่ โดยการนำทองเหลืองมาทำเป็นเส้นกลม เส้นแบน มาสานเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นกระจาด กระบุง ตะกร้า แจกัน ของที่ระลึก คล้ายงานสานไม้ไผ่ เป็นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสี่ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกท่าน คือคุณสมภพ จันนุบิน ประธานกลุ่มทองเหลืองบางขวัญ ซึ่งเป็นผู้ผลิตอีกราย ทำให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตโดยละเอียด จากนั้นผู้รายงานจึงได้นำความรู้ที่ได้จากการสัมภาษณ์ไปคิดประดิษฐ์เป็นระบำเครื่องสานทอง ที่สื่อให้เห็นถึงความเป็นมาและกระบวนการผลิต โดยได้รับความอนุเคราะห์แนะนำจากท่านผู้เชี่ยวชาญ ด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย จนทำให้ระบำเครื่องสานทองเป็นการแสดงนาฏศิลป์ที่มีความสวยงาม ดังท่านจะได้ชมต่อไปนี้